สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่ไกลอยู่ไกลก็ขอสวัสดีครับ ออกมาหน้าตอนบ่ายครับค่ำๆพาเพื่อนๆมาหรือว่าพี่น้องมาเบิ่ง การแต่งกิ่งต้นยางครับ ทำให้เพิ่นสูงใหญ่เร็ว ถ้าหาบ่แต่งบ่ตัด เพิ่นนานใหญ่ครับเพราะว่าอาหารเพิ่นเหรอ เดี๋ยวมาเลี้ยงงาอยู่ทางใต้ครับ นี่นี่ประมาณนี้ครับ เราต้องตัดครับผม ตัดออก ช่วงไว้ประมาณยี่สิบเซนครับ นี่ครับ ตัดทิ่มเลยครับ แต่งออก อันที่แต่งก่อนถ้าขึ้น เกิดใบเท่ากับมันเสาะใบออกครับลิใบออก นี่คือการแต่งกิ่งต้น ต้นยางเขาครับต้นไม้ทุกต้นที่เราต้องแต่ง เพื่อให้เพิ่นสูงใหญ่เร็ว ขึ้นเร็วว่าซั่นเถาะพี่น้อง <laughs> เออคันปล่อยงาไว้ แบบนี้ครับ เพิ่นก็สินั่งอยู่นี่เพิ่นสิบ่สูง คันเป็นคนก็ ลูกหลานต้องเอา น้ำนม ให้นมครับให้นมหลายๆ <laughs> เออความสูง ก็สิมีครับ คันเป็นคนเฮาอันนี้ต้นไม้ครับคือกันครับ แต่งกิ่ง นี่คือ เฮาแต่งแล้วมันออกใบอ่อนๆ เฮาก็เซาะหรือว่าลีออก บ่ต้องให้เพิ่นเจริญเติบโต ให้เพิ่นเอาขึ้นยอดขึ้นลำ ประมาณนี้ครับ นี่คือ วิธีการ ทำให้ ต้นไม้ใหญ่เร็วสูงเร็ว พี่น้องเพราะว่าเพิ่น เอาอาหาร ส่งขึ้นทั้งเทิงทั้งยอด เพิ่นสิบ่ บ่ได้ส่งออกงาข้างล่างทางใต้ <laughs> ประมาณนี้ครับนี่คือ พิธีเฮ็ดกับต้นไม้ต้นยาง เคยเฮ็ดมาแล้วครับก็ได้ผลดี ต่อไปเพิ่นก็แห้งเพิ่นก็สิหล่นลงเองครับเพิ่นสิหล่นลงเพิ่นสิหล่นดอก ถ้าไปตัด จำต้น เพิ่นก็สิเป็นตาลำต้นเพิ่นสิเป็นตา มันแห้งเร็วให้เพิ่น หลุดออกเองเพิ่นครับ เพิ่นก็สิขึ้นไปเป็นลำงามประมาณนี้ครับ ก็เบิ่งนำกันครับผม นี่คือการแต่ง จงไว้จักยี่สิบเซนครับ เนี่ย ตัดออกเลยครับ แต่งเงาเพิ่นไว้ นี่ครับ เก็บฝุ่นไปเรื่อยๆใบเพิ่นครับใบเพิ่นก็นี่ นี่คือตัดด้วยครับ ครับ ให้ยั่งแต่ทั้งเทิง เพิ่นสิเลี้ยงลำต้นเพิ่นครับเลี้ยงขึ้นไปทั้งเทิง ทั้งใต้นี่เฮาตัดออก บ่ให้เพิ่นเอาอาหารมา ให้เพิ่นเอาอาหารขึ้นเทิง ครับพี่น้อง นี่เฮาตัดออก นี่ครับ เปลี่ยนกระเบื้องน้ำกันครับผม นี่คือ นี่ครับ ต้นนี้เป็นเป็นไงก่อน ได้เห็ดก่อนครับนี่นี่นี่ เป็นปง ใบปงยอดขึ้นมาครับ ดึงออกครับ นี่ดึงออก ดึงไปเรื่อยๆครับผม บ่ต้องให้เป็นเลี้ยงลำต้น นี่ผมตอนไว้ ตอนกิ่งครับตอนกิ่ง นี่ครับเอาออก ครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามา เป็นหมู่เป็นเพื่อน <laughs> เป็นกำลังใจพ่อใหญ่ตาเสนครับนี่คือการ แต่งกิ่งต้นยาง ครับปลูกไว้ เป็นร้อยครับเป็นร้อย กำลังใหญ่ครับ กระเบื้องน้ำกันครับผม นี่คือการ แต่งให้เพิ่น ให้เพิ่นสูงครับเพิ่นใหญ่ นี่ครับ คือง่าไต่เขาก็เอาออก ประมาณนี้ครับ เลาะยอดเพิ่นดอกครับ ที่เป็นปงขึ้นมา ก็ขอขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจ นี่คือการแต่งกิ่งครับ พอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ <laughs> หลายครับต้นยางปลูกเป็นร้อยๆ